รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอบกอดฉันไว้ และนำทางฉันไป สู่ดินแดนแสนไกล ในคืนนี้ อย่าปล่อยให้ฉัน เป็นแค่คนสำคัญ ที่ทุกความต้องการเริ่มกัดกินจิตใจ หมดเรี่ยวแรงต้านทานอ่อนแอเหมือนคนหลงทางสิ่งที่ไขว่คว้าเริ่มจางหายไป เฝ้ารอเธอเยียวยา อยู่ในทะเล น้ำตา ให้ฉันได้รู้สึกว่ายังหายใจ ทรมานเหลือเกิน
เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวการพบซากเด็กที่ถูกทำลายจากการทำแท้งจำนวนมาก คนที่อ่านข่าวนี้ต่างมีความคิดเห็นที่แตกต่าง
คนพวกนี้ไม่รู้จักบาปกรรมเลยนะแม่ ทำเองก็ต้องยอมรับสิ
เป้อย่าไปทำอย่างนั้นนะลูก มันไม่ดี
ฉันอยากบอกว่าวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของฉันและเพื่อนกับเส้นทางที่พวกเราได้เลือกเดิน
Yeah. This is yeah, real story. Yeah. Yeah, alright. Once upon a time. 느렸던 그 시간 그때 그 I I'm officially here.
นี้พวกมึงไอเคมันชวนกูไปบ้าน
กูว่านะมึงอย่าไปเลย
มึงจะไปห้ามมันทำไมวะก้อย
ไปบ้านผู้ชายแบบนั้นมันไม่ดีหรอก
ก้อยพูดถูกนะเว้ยมึงอย่าไปเลย
โอ๊ยแอมเป็นแรงหนาวะคนรักกันนอนด้วยกันอ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดหรอกมึงยังหัวโบราณได้ปะ
บ้าจีดกูก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นปะ
นิวมึงอย่าไปฟังมันเว้ยผู้หญิงอย่างเราอะนะต้องรักตัวเองนะ
เกี่ยวอะไรวะแอมมันเป็นเรื่องของ feeling มันห้ามกันไม่ได้หรอก
เหมือนมึงกับไอ้ทีว่างั้น
ถ้าใช่เราจะทำไม
ระวังพลาดนะ
โอ้ก็กินยาคุมดิวะ คนที่ท้องมันโง่ยาคุมมีขายเยอะแยะแต่ไม่จะกินกัน สนใจไหมนิว
กูไม่เอา แล้วทำไมผู้หญิงต้องป้องกันฝ่ายเดียวด้วยอ่ะ ทำไมผู้ชายไม่รู้จักป้องกันบ้าง
มันก็ป้องกันได้เหมือนกันปะ
แต่มันป้องกันโรคให้แกได้ปะผู้หญิงอย่างเราอะนะต้องรักตัวเองเว้ยแล้วทำไมผู้ชายไม่ป้องกันล่ะ ไม่ได้ทำเลยนะเว้ย
แต่ทีมันไม่ได้เป็นโรคดิ มันไม่ได้อยู่กับใครมันอยู่คนเดียว
แล้วมึงเชื่อคนอย่างนั้นงั้นเหรอ
มันหยุดไปเลยนะก้อยมึงจะรู้ดีกับกูได้ไงก็ทีเป็นแฟนกูนะ
ก็เพราะว่ามันก็เคยบอกกับกูอย่างนั้นแต่ว่ากูอ่ะโชคร้ายเพราะว่ากูท้อง
ก้อยเล่าเธอคบกับทีเมื่อปิดเทอมใหญ่ที่ผ่านมานี้ แต่ไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวจะรู้ไปถึงแม่ที่เข้มงวด เมื่อคบกันก็เกิดเรื่องขึ้น
ท้อง ก้อยท้องได้ไงอ่ะ บอกให้ซื้อยาคุมกินไม่ใช่เหรอ
ก้อยไม่กล้าซื้อก้อยกลัวแม่รู้
แล้วทำไมก้อยไม่บอกทีอ่ะ ทีจะได้ป้องกัน
ทีพูดเองไม่ใช่หรอว่าผู้ชายไม่ชอบใส่ถุงยางอ่ะ
มันก็ใช่ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าก้อยจะไม่กินยาคุมอ่ะ หน้าที่ป้องกันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้ชาย
เราจะทำไงกันดีอ่ะ
มันก็เหลือทางเดียวแล้วอ่ะ
ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย จี๊ดที่เราเล่าไปอ่ะไม่อยากให้จี๊ดเลิกกับทีนะแค่อยากจะบอกว่าอย่าเชื่อทุกอย่างที่ผู้ชายมันพูด นิวคนเราอะมีทางเลือกอยู่หลายทางนะ อยู่แค่ว่าเราอะจะเลือกเดินทางไหน
จะยอมเสี่ยงตายหรือจะให้ผู้หญิงท้องโตวะ นี่ก้อยไง ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย กูพาไปเองอ่ะ
อร่อยเนี้ยบแบบสาหร่ายเต็มๆ
맛있다 แปลว่าอร่อย
แปลว่าอร่อย
รักอยู่ที่ไหน จะไปหา
เฮ้ยไปเลยเว้ย
เฮ้ยจะไปไหนวะ
เฮ้ยกูนัดนิวไว้
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
เฮ้ยกูนัดนิวไว้จริงขอโทษด้วยเออเจอกัน
เออเออ
เฮ้ยนิวตกลงมึงจะเอาไงวะ
ไม่เคเหรอ กูว่ามันก็คงไม่เป็นขนาดนั้นหรอกนะ
เฮ้ยมึงกูก็รู้นะเว้ยว่าไอ้เคอ่ะมันดีมันเรียนเก่งแต่ว่าคนเราก็พลาดกันได้นะเว้ยถ้าเป็นกูอ่ะกูจะไม่ยอมเสี่ยงหรอก มึงกูว่านะกูจะไม่มีเรื่องพวกนี้เลยอ่ะ กูกลัวอะมึงกูกลัวว่ากูจะพลาด กูเสียดายอะมึงชีวิตกูต้องมาพลาดกับไอ้เรื่องความรักเหรอวะมึงมึงคิดว่ามันคุ้มแล้วเหรอ
กูว่ามันก็คิดมากไปแอน
นิว จะไปบ้านเราเปล่า
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้
อย่างที่บอก ชีวิตเรามีทางเลือก แต่บางทีมันก็ยากเย็นซะเหลือเกินที่เราจะเลือกทางที่เหมาะสม แล้วฉันจะตอบเคว่าฉันจะเลือกทางไหน
อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาว
ผมไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ ความรู้สึกมันเกิดขึ้นในแบบที่ผมก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันคือความรู้สึกอะไร ผมรู้ว่ามันไม่ดีแต่ บางครั้งมันก็เกิดขึ้นโดยที่พวกเราไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วก็ห้ามมันไม่ได้
เฮ้ยเค เราว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่า
อาจารย์เต้มักพูดกับพวกเราเสมอว่า
ความรู้ที่พวกเธอเรียนไป ก็เหมือนกับอาวุธประจำตัวหลายอย่าง ที่ไม่ได้เอาไว้ไล่ฆ่าฟันใคร แต่เอาไว้ใช้ต่อสู้กับอวิชชาต่างๆ ยิ่งพวกเธอรู้มากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งมีอาวุธใช้ป้องกันตัวมากเท่านั้น
เหมือนหนังบู๊แอคชั่นเลยนะอาจารย์
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างนิวกับผมนั้น เราสองคนไม่มีอาวุธประจำตัวความรู้เรื่องนี้ไว้ป้องกันเลย เราเรียนเลข ภาษาไทย อังกฤษ แต่เราไม่เรียนรู้ชีวิต และเราก็ยังโตไม่พอที่จะสู้กับมัน
เฮ้ยมึง เมนมาว่ะโคตรปวดท้องเลยอ่ะ
ก็ดีกว่าไม่มาปะวะมึง
ก็จะอย่างที่มึงพูดนั่นแหละทำไมผู้หญิงต้องป้องกันเองด้วยวะทำไมผู้ชายไม่รู้จักที่จะป้องกันอ่ะ ถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆใครจะรับผิดชอบ คนที่เสียหายที่สุดก็คือผู้หญิงปะแม่งไม่ยุติธรรมเลยว่ะ ทีเราจะไม่ไปนอนกับทีแล้วนะ
ทำไมอะจี๊ดทีทำอะไรผิดเนี่ย
เราว่ามันไม่แฟร์กับการที่เราจะป้องกันอยู่ฝ่ายเดียวอะเราไม่อยากเสี่ยงโรค
แต่ทีก็ไม่ได้เป็นโรคอะไร
แล้วถ้าเราเป็นล่ะทีไม่กลัวหรอ
ก็ทีบอกไปแล้วอะว่าไม่ชอบใส่ถุงยาง
ก็แล้วแต่ทีนะถ้าทีเลือกที่จะไม่ใส่ถุงยางเราก็เลือกที่จะไม่นอนกับที
คือทีไม่มีถุงยางอะ
แต่เรามี
จี๊ดกลับบ้านยัง เฮ้ยพวกมึง พวกมึงทำผู้หญิงท้องนะเว้ยไม่ต้องห่วงที่อยู่แถวเนี้ยกูรู้จักดี
เฮ้ยแต่ทีกูเดี๋ยวมันอันตรายไม่ใช่เหรอวะ
มึงก็เลือกเอาเองแล้วกันจะยอมเสี่ยงตายหรือจะให้ผู้หญิงท้องโตวะ <laughs> นี่ก้อยไงก็ไม่เห็นเป็นไรเลยกูพาไปเองอ่ะ
ใครนะ
ก้อยไง
นี่มึงทำผู้หญิงท้องแล้วมึงไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยมึงเอาเขามาพูดเล่นเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแค่ผู้หญิงเองอะไรวะ
เฮ้ยแม่เราด้วย
เอ้าไอ้อะไรวะ
Zoomer X Live